สวัสดีครับ พบกับผมทศอีสานอินดี้นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต ที่นะครับ พอดีว่า จ้างรถเขามาดันที่ให้นะครับ ว่าจะปลูกเป็น กระท่อมเถียงนาน้อยนะครับ ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ เนี่ยนะครับ ปรับพื้นที่ไว้แล้วครับ ที่ที่ผมจะสร้างไอ้เถียงนาน้อยครับ ว่าจะทำเป็นไอ้ ที่ ทำไส้กรอกครับ ไส้กรอกอีสานอินดี้นะครับ จะสร้าง จะสร้างไอ้เป็น ที่ทำไส้กรอกนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลาย ใครที่ต้องการไส้กรอก ไปขายนะครับเพื่อสร้างรายได้ สร้างอาชีพเสริมนะครับ ติดต่อเราได้ครับ ไส้กรอกอีสานอินดี้ครับ โดยติดตามได้ทางเพจ Facebook แล้วก็ ทางช่อง YouTube ของผมได้ครับทางช่องทศอีสานอินดี้นะครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่ไปแล้วครับ พอดีว่าฝนหยุดตกก็เลยได้มาปรับพื้นที่ เพื่อที่จะสร้างเถียงนาน้อยทศอีสานอินดี้นะครับ โครงการว่าจะทำเป็น ที่ทำไส้กรอกครับ มันสะดวกสบายครับ อยู่ท้องทุ่งนาของทศอีสานอินดี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ ดันมาไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลาย ดันมาไว้คือว่า ดันจากข้างหน้า นู่นครับข้างหน้า ดันจากข้างหน้าเสาไฟนู่นครับ เข้ามาไว้ข้างหลังครับ เพื่อที่เพื่อที่จะได้สร้างไอ้เถียงนาน้อยครับ เนี่ยนะครับ ก็สูงพอประมาณครับน้ำก็ไม่ท่วมหรอก ข้างล่างนี่ก็ จะทำเป็น เนี่ยครับบางทีก็ อาจจะเป็น โรงเพาะเห็ดตรงนี้นะครับ ที่เคยเกริ่นไว้ที่เคยพูดไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับพามาชมครับ เนี่ยครับ ก็ ดันไว้สูงพอสมควรเลยครับ น้ำก็ไม่น่าจะท่วมได้หรอกครับ เพราะน้ำไม่เคยท่วมครับตรงนี้ นี่ครับ ก็ ดันเป็นถนนทางเข้าครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ดันให้สูงขึ้นเพื่อที่จะสร้างเป็น เถียงนาน้อยเถียงนาน้อยสำหรับ ทำไส้กรอกอีสานอินดี้ครับ เพราะว่า มันจะได้ ระบายน้ำได้ดีครับตรงนี้ว่าจะเจาะเจาะน้ำน้ำบ่อบาดาลครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนครับทางเข้าครับ ทางเข้านะครับ จะออกจากทางนู้นนะครับ นู่น ส่วนนู่นก็เป็นถนนใหญ่ครับ เป็นถนนครับที่รถ ซาเล้งผมจอดอยู่ครับ พอดีว่าฝนหยุดตกก็เลยดินก็เริ่มแห้งก็เลยได้มา ให้รถเขามาดันให้นะครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชม ก็ ถือว่า สำเร็จไป ขั้นตอนหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นวาสนานะครับ ต้นวาสนาครับปลูกไว้ ปลูกไว้ สามต้นนะครับสามต้น สามต้นแต่เหลืออยู่สองต้นนะครับ นี่ก็เป็น บวบครับบวบหอมสั้น ที่ผมปลูกเอาไว้ก็ได้กินแล้วครับ ก็เก็บไป ได้ประมาณสิบกว่าลูกแล้วครับ ปลูกไว้รอบนี่แหละครับรอบที่ดินของผมนี่แหละครับ เนี่ยก็เฉาตายแล้วครับพอดีว่าฝน ฝนหยุดตกนะครับ ฝนไม่ตก นานหลายวันก็เลย เฉาตายนะครับบวบผม ปลูกไว้สามต้นต้นวาสนา แต่ว่าเหลืออยู่สองต้นนะครับท่านผู้ชม ปลูกไว้ให้วาสนาช่วยหนุนนำ ให้ ธุรกิจของผมเฮงๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ถนนที่ให้เขาดันไว้นะครับ ส่วนนี้ก็ เป็น ฟ้าทลายโจรนะครับปลูกไว้ ปลูกไว้ต้มกินครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับ ก็ แก้ได้หลายอย่างนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็ดันไว้แล้วครับ เป็นทางเข้าครับ ก็จะเป็นทางเข้า นะครับ เป็นทางเข้าไอ้ เถียงนาน้อยของผมนะครับผมจะสร้างตรงนั้นแหละครับเถียงนาน้อย ก็สร้างไม่ใหญ่แล้วครับประมาณ หกคูณหก หกคูณหกเมตรนะครับ เพื่อสร้าง นะเพื่อ ทำไส้กรอกทำอะไรจะได้สะดวกสบายครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ ก็ ต้องทำตามฝันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ โควิดก็ ระบาดนะครับ ก็ เดินทางไปไหนมาไหนก็ อย่าลืมสวม หน้ากากอนามัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลาย นะครับ ต้นตะไคร้ครับ เนี่ยบวบ บวบปลูกไว้รอบเลยครับแต่ว่า ไม่มีเวลาดูแลครับ เอา เพราะว่าค้าขายครับ ก็ค้าขายก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลครับมาดูแลพื้นที่ ก็ ช่วง ที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จอะไรเสร็จ ก็ว่า จะลงดินนะครับ ลงดิน ลงดินตรงนี้นะครับ ลงหมดเลยครับ ลงหมดเลย ลงทั้งพื้นที่เลยครับ ก็ว่าจะสร้างบ้าน ตรงนี้นะครับ สร้างเป็นบ้านตรงนั้น จะเอามานี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีงบพอหรือเปล่าสถานการณ์โควิดก็ระบาดอย่างนี้นะครับ อ่า เนี่ยคือทางเข้านะครับทางเข้าไปถนนใหญ่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ บวบที่ผมปลูกไว้นะครับ บวบหอมสั้นนะครับ เนี่ยครับ ก็ผลิดอกออกผลแล้วครับ ก็พอได้กินครับ ปลูกไว้พอได้กิน จะมันก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาทศอีสานอินดี้นะครับ เนี่ยครับ บวบที่ปลูกไว้ปลูกทิ้งๆกว้างๆครับ ไม่มีเวลาดูแล เป็น ตะไคร้ครับ ตะไคร้ นี่ก็เป็น ต้นข่าครับข่า เนี่ยนะครับ เนี่ยแหละครับไปจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วครับ ตรงนู้นก็เป็นที่ ที่ให้เขาดันไว้ ก็จะทำเป็นเถียงนา เนี่ยนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนาทศอีสานอินดี้นะครับ ก็ ความหวังที่ตั้งใจไว้ก็คือ ปลูกบ้านสักหลัง แล้วก็มีที่ ทำไส้กรอก ให้สะดวกสบายครับ ให้สะอาดสะอ้าน เนี่ยนะครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนาทศอีสานอินดี้นะครับ อ่า ก็เป็นตะไคร้ครับ แถวเป็นทางเข้าครับเป็นทางเข้า นี่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็จะเป็น ถนนนะครับ ถนน ถนนมาจากโรงเรียนครับก็มานี่ครับ ก็ ทางเข้าครับ ทางเข้าไปนู่นนะครับแล้วก็อ้อมออกไปนู่น ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเครื่องมือทำมาหากินของผมครับ สลิงซิ่งครับ ขายไส้กรอก ถ่ายคลิปครับ พอดีพี่ครับพี่เขามา เกี่ยวหญ้าให้วัวครับ เลี้ยงวัวเยอะก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ
ลำบากแต่ได้เงินเดี๋ยวเว้ย
แต่ขายทีหนึ่งนี่ครับโอ้แสนสองแสนครับ สองสามตัวได้แล้วเงินแสนเขา นี่ก็เป็นเสาไฟนะครับ เสาไฟก็สะดวกสบายครับนู่นครับ ด้านหน้าก็ ดันด้านหน้าไปนู่นครับ เพื่อที่จะสร้างเถียงนาน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ